โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ครับผมกำลังพูดถึงเรื่องของฟรีนะครับที่จะมาใน Free Fire X Venom และ There Be Carnage นะฮะถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมขอพูดเลยว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็จะเริ่มในวันที่เอ่อสิบกันยายนสิบตุลาคมนะครับแล้วก็จะจบในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับหลังจากนั้นก็เป็นของฮาโลวีนแล้วก็ Booyah Day นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องผมก็ร้องอยู่นะฮะก็โอเคผมแล้วก็อย่างแรกเนี่ยก็เป็นในส่วนของ skin มอเตอร์ไซค์นะฮะนี่ผมผมพูดเลยว่ามันจะเป็นลายแบบลายแบบปรสิตนะฮะผมพูดเลยว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ skin มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หรือไม่นะฮะแต่ก็ผมขอพูดเลยว่า skin สวยมากนะฮะแล้วก็มันก็จะมาในวันที่สิบเอ่อตุลาคมเลยฮะก็คือเป็นวันแบบเกิดเปิดกิจกรรมเลยนะฮะก็ต่อไปครับก็เป็นในส่วนของเอ่อวันที่สิบสามนะครับก็เป็นในส่วนของกล่องดวงใจนะอ่าเป็นแบบลายแบบ Venom กับ Carnage ต่อสู้กันเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็เป็นส่วนของชุดนะฮะนี่ผมนะชุดที่ผมบอกนะฮะผมพูดเลยว่าแจกฟรีเฉยนะฮะก็สายฟรีก็อย่าพลาดเลยนะฮะผมพูดเลยว่าทรงผมเป็นโคตรเท่มากเลยนะฮะก็ในต่อไปเนี่ยก็เป็นส่วนของสิบหกกันยาครับ login กลายพันธุ์ครับก็คือ login เอากระเป๋าย้อมสีนะฮะอ่าผมพูดเลยว่าทั้งชุดและกระเป๋าเนี่ยที่ผมเห็นมานะก็คือเป็นแบบย้อมสีนะฮะอ่านะครับผมนะแล้วก็วันที่สิบหกกันยาด้วยนะฮะก็เป็นในส่วนก็เป็นในส่วนของอสูรอ่าอสูรกายครอบงำนะฮะก็เป็นในส่วนของอ่าหมวกกันน็อกนะฮะนี่เป็นแบบลายของแบบ Carnage เลยนะฮะก็ทั้งทั้งกระเป๋าและหมวกกันน็อกเนี่ยรับวันเดียวเท่านั้นนะฮะอ่าวันที่สิบหกกันยานะก็จะมีในส่วนเท่านี้นะฮะก็คือของฟรีนะครับห้าชิ้นนะแต่ผมขอพูดเลยว่าถึงแม้ว่าจะน้อยเนี่ยแต่ผมขอพูดเลยว่าเท่มากเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็เป็นในส่วนของเอ่อกิจกรรมของฟรีนะครับของ Pro League นะฮะซีซั่นห้านะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยผมนะคือควงสหายนะครับบูแหลกแบกไอเทมฟรีนะผมนะถ้าสมมุติว่าถ้าเราชวนเพื่อนมาเนี่ยแล้วก็เล่นประมาณสักห้ารอบเนี่ยเราก็ได้รับในส่วนของตั๋ว Diamond Royale แบบชั่วคราวนะฮะแล้วก็ถ้าเราชวนเพื่อนมาเล่นสิบรอบเนี่ยเราก็ได้รับในส่วนของตั๋วสุ่ม skin ปืนแบบชั่วคราวแล้วก็ตั๋ว Diamond Royale แบบชั่วคราวนะครับผมนะแต่ถ้าเราชวนเพื่อนมาเล่นแบบสิบห้ารอบเนี่ยเราก็ได้รับในส่วนของบัตรสร้างห้องแล้วก็บัตรสร้างห้องของสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงตัวโปรดนะแล้วก็ ถ้าประมาณสักยี่สิบรอบเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถ้าผมเดานะครับอาจจะเป็นแบบแจกตัวละครฟรีก็เป็นไปได้นะฮะอ่าอาจจะสามตัวหรือไม่ก็อาจจะแบบมากกว่านั้นนะฮะอ่าที่ผมรู้ได้ไงเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่ามันมีแบบตัวละครสามตัวละครอ่ะอยู่แถวแบบกล่องอ่ะเออแล้วแบบกล่องเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะแบบแจกตัวละครฟรีนะไม่สุ่มก็ให้เราเลือกนะครับเลือกสามอย่างครับเอ้ยเลือกแค่หนึ่งอย่างครับของสามตัวละครก็เป็นได้นะฮะก็มีแค่นี้แหละครับของสายฟรีนะครับที่จะมานะฮะอ่าผมพูดเลยว่าทุกคนต้องชอบอย่างแน่นอนนะฮะพูดหลายครั้งจังเลยว่าชอบอย่างแน่นอนนะผมนะ <laughs> ก็ครับก็มีแค่นี้แหละผมนะ สำหรับของฟรีนะครับก็ถ้าเป็นของเติมเนี่ยก็เป็นในส่วนของเอ่อ ไอเจ้าตู้สุ่มแปดทีนะเป็นแบบนินจาสาวเลยนะอ่า น่ารักก็แบบทรงทรงหน้าม้านะฮะก็แล้วก็กิจกรรม top up ด้วยนะครับก็คือ skin ลูกโม่นะครับ skin แรกเลยนะอ่าสามเก้าเก้าเพชรนะเติมไปเลย รับเลยฟรีๆนะฮะไม่เสียเพชรสักเม็ดหนึ่งนะฮะก็ ส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับผมนะส่วนคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ
Should be out there, snacking on bad guys.
It's something way bigger than you and me.
All I ever wanted in this world is carnage.
Oh! That is a red one!
You need to come out right now.